กะเพรารวมเนาะมีเนื้อมี หมึกมีกุ้งนะครับผมครับ พริกแกง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุขอีสานไทโส้ครับ วันนี้นะครับเมนูค่ำคืนนี้ก็จะเป็น ผัดกะเพรา รวมเนาะมีเนื้อมี หมึกมีกุ้งนะครับผม เดี๋ยวจารย์สุขจะทำการผัดแล้วนะครับ มา วันนี้นะครับ เราใส่น้ำมันลงไปก่อน โอเคครับผมเดี๋ยวน้ำมันลงไป น้ำมันเราเดือด แล้วก็ใส่พริกแกงที่เราตำไว้แล้วครับผม นี่ครับ พริกแกง ที่เราตำไว้ สุดยอดเลย ถึงสามบ้านเลยแสดงว่าอร่อยครับผม ขุนสามบ้านเลยพี่น้อง
ใส่เนื้อ
เราจะผัดเนื้อก่อนนะครับผม
เนื้อสุกยาก
เดี๋ยวจะผัดเนื้อก่อน ผัดเนื้อรวนเนื้อให้มันสุกก่อน รวนเนื้อให้สุกก่อนทุกท่าน อันนี้เป็นเมนูไทยๆนะครับทุกท่าน โอเคครับหลังจากเนื้อเรารวน เนื้อเราสุกกับเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ตัดสุกก็จะใส่ ปลาหมึกลงไปนะครับผม ปลาหมึกและกุ้งลงไปแล้วนะครับทุกท่าน ปลาหมึกและกุ้ง ใส่ลงไปเลย ปลาหมึกและกุ้งในผัด นานไม่ได้ครับต้องรีไฟหน่อย เดี๋ยวเราจะใส่เครื่องปรุงลงไปนะครับผม น้ำมันหอย โอเคครับ พอประมาณนะครับทุกท่าน ชูรส พอประมาณครับผมอย่างละหน่อย รสดีนะครับ รสดี ฝาเขียวครับ ครับ ฝาเขียวนิดนึงนะครับ โอเค น้ำตาลนะครับ น้ำตาลอย่างละหน่อยนะครับ เด็ดแน่นอนพี่น้อง นะ พี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อนนะครับทุกท่าน ยอดเลย ยอดเลยครับผม ผัดกะเพราลงไปครับผม กะเพราของเราก็ใส่ลงไปแล้ว กะเพราป่าครับ เด็ดมากเลย กะเพราป่าลงไป เด็ดแน่นอนพี่น้อง โอเคครับผม เดี๋ยวเอาจานนะครับผม เดี๋ยวใส่ มากินข้าวกับจารย์สุขครับผมทีนี้ อื้อหือ กะเพรารวมเนื้อ หมึกกุ้งครับผม อื้อหือ ทีเด็ด ทีเด็ดเลยพี่น้อง โอเคครับผม ไม่พอเราค่อยมาตักใหม่เนาะ ครับ วางครับ พร้อม มา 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 พี่น้อง <coughs> กินข้าวกับจารย์สุขครับผม เมนูมื้อเย็นครับผม วันนี้กะเพรารวม เมนูไทยนะครับวันนี้ ตัวกำลังงาม กะเพรารวม เนื้อ หมึกกุ้ง ร้อนๆ เลยครับ เผ็ดร้อนเลยอะ
มา
มา มาครับ เด็ดมากเลยอะ ร้อน เผ็ดร้อน กะเพราต้องเผ็ดๆ หน่อยครับ ถึงจะได้รสชาติ โอเคครับผม คลิปนี้ก็จะขอฝากเพียงเท่านี้เนาะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่วยดูโฆษณาให้จารย์สุขด้วยครับผม คลิปนี้จารย์สุขขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ